สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม แล้วก็ขอ Happy Birthday นะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมีนทุกคนนะคะ โอเค การแบ่งวันที่เป็นแบบการแบ่งแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ลองเอาของแบบไทยแล้ว มาฟังดูแล้วมันตรง อันนี้ก็ถือว่าเป็นของคุณได้นะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะว่าการแบ่งวันที่อะไรมันจะเป็นยังไง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนคนหนึ่งอ่ะมันมีชาร์ตเกิดอยู่ในหลายๆราศีเนาะแล้วก็เป็นลัคนาด้วย ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั้นนะคะ energy ของคุณอ่ะมันจะเป็นการมันจะโดดเด่นมาตรงช่วงชาร์ตเกิดตรงไหนของคุณ อันนี้ก็ว่าไป แต่ถ้ามันตรงก็คือตรงแค่นั้นเองไม่ต้องไปสงสัยเยอะนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็ขอโทษด้วยที่หายไปหลายไปนานเนาะเพราะว่าแต่ทำงานนะคะทำงานติดๆกันเนาะเป็นช่วงที่แบบว่าก่อนที่แต่จะ turn pro นะคะ มันก็เลยแบบว่ามีงานเข้านิดนึง แล้วก็ ประจวบเหมาะกับที่ป่วยด้วยนะคะ ไปนอนเข้าโรงพยาบาลไป admit มานะคะ ก็ใครอยากรู้นะว่าป่วยด้วยสาเหตุอะไรเป็นอะไรนะคะ ก็มีคลิปที่แต่ทำสั้นๆเนาะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นคลิปเรื่องเล่าเข้าโรงพยาบาลนะ <laughs> โอเค มาวันนี้นะคะเราก็จะเปิดเป็น energy นะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ขอไพ่ให้กับ ชาวลัคนาราศีมีนหน่อยค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีมีนหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นenergy ของคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะ ถ้า มีคนโสดในที่นี้เนาะเดี๋ยวแต่จะแยกไว้ให้นะคะ โอเค มาดู energy ของคนที่มีคู่กันก่อนดีกว่านะคะ ช่วงเดือน มีนาคม เดือนเกิดของคุณเนาะ <coughs> แต่มองว่าคุณนะคะจะได้รับข่าวสารเนาะข่าวสารหรือว่ามีการพูดคุยนะคะ มีการพูดคุยมีการสื่อสาร แต่ว่าการสื่อสารเนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะ่ะแล้วคุณก็แบบอยากยอมแพ้เดินจากไปนะคะ เพราะว่าคนที่คุณสื่อสารด้วยเขาค่อนข้างดื้อรั้นเนาะดื้อรั้นแล้วก็ไม่ยอม ลงเอยนะคะ กับสิ่งที่คุณพยายามที่จะ compromise มันก็เลยเป็นในลักษณะของการเดินหนีจากไป หรือตัวเขาเองก็ได้เนาะดื้อรั้นดื้อดึงนะคะ ไม่ยอมฟังเหตุผลที่คุณพยายามจะอธิบายก็ได้เนาะมันเลยทำให้มีการแบบว่าเดิน ได้คุยกันแหละ ได้มีการได้พูดคุยได้สื่อสารกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการจบแบบ ที่มันแบบเข้าใจกันอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เดินหนีจากไปไหนนะแต่แค่แบบเป็นการแบบอะไรเป็นอะไรที่แบบว่าพักยกอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการพักยกในการพูดคุยกันนะคะ นามาดูซิว่าแล้วตัวเขานะคะ คนที่คุณสื่อสารด้วยเนี่ยนะคะ ตัวเขานะคะเป็นยังไงบ้างเนาะในลักษณะ energy ของเขาในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงมันมีใบเนี้ยขึ้นมาด้วยนะThe Star โอ้โห <laughs> ตัวเขานะ มาหลายๆอย่างมากเลยนะ เป็นไพ่Major Arcana ขึ้นมา2ใบ แล้วก็หัวตั้งด้วยนะ ซึ่งเป็นลักษณะของ energy ผู้หญิงผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่ฉลาดนะ มองว่าเป็นผู้หญิงหรือถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็เป็นผู้ชายที่มี energy แบบว่า ผู้หญิงผู้หญิง มีความฉลาด มีเซนส์ของความเป็นผู้หญิงนะคะ มี spiritual ก็ได้นะ เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ ดูไพ่ดูดวงได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เป็นคนที่ เป็นดาวเด่นด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ขอพร ชอบขอพร ชอบมูก็ได้ ชอบมูเตลูอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์อะ เหมือนตัวเขาหยุดชะงักลงไปเนาะ แต่เป็นการแบบว่ามาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้อยากเห็น หรือว่าอยากเปิดเผยความคิดนะคะ หรืออยากเปิดเผยเรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ติดที่ว่าตัวเขานะคะ ก็ต้องรักษาสถานะของตัวเองเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะเปิดเผยความจริงอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ เพราะว่าตัวเขานะคะเป็น King of Pentacles เนาะ เป็นคนที่แบบว่ามีมาดเป็นของตัวเองนะคะ มีพื้นที่เป็นของตัวเอง มีฐานะเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่ามีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผย หรือว่า revealing ความจริงนะคะ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาอยากจะพูดออกมาก็ได้เนาะ หรือเป็นคนในที่ทำงานคุณหรือเปล่า คนคนนี้นะคะ อยู่ในที่ทำงานเดียวกันอะไรเงี้ย แล้วเวลาที่คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ยกับคุณอ่ะ เขาพยายามที่จะพูดเรื่องบางเรื่องอ่ะ แล้วมันไม่เคลียร์กันสักทีกับคุณอะไรเงี้ย แล้วมันก็มาส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณที่อยู่นอกเวลางานด้วยอะไรเงี้ย แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ เขาใช้เซนส์อะใช้เซนส์ของ ของความที่เขาแบบเป็นคนที่มีสติก็ได้เนาะเป็นคนที่มีสติแล้วก็มีเหตุมีผลอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือลักษณะของเขาซึ่งมันเป็นลักษณะที่ดีนะมันไม่ได้แย่นะคะดูแล้วแบบดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นผู้หญิงที่แบบ mature woman นะคะก็คือเป็นผู้หญิงแบบเป็นผู้ใหญ่อะอยู่บนพื้นฐานของเหตุแล้วก็ผล แล้วก็ใช้สตินะคะในการที่จะคิดหรือตัดสินใจอะไรอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ขอเลยนะ มาขอไพ่เพื่อที่จะดูไพ่ประจำเดือนนี้กันดีกว่านะคะว่าตัวคุณและตัวเขานะคะจะเป็นยังไงในรอบเดือนนี้นะเรื่องราวของคุณกับเขานะ ออกมาไวมากนะ น่าจะพอแล้วแหละ ออกมาเยอะนะคะ ออกมาเยอะมาก เอาอันนี้ก่อนละกัน ออกมาเท่าไหร่แต่ก็จะอ่านเท่านั้นแหละนะคะก็คือไม่ได้จะเก็บกลับคืนหรอก มาอ่านไพ่9ใบนี้ก่อนนะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะเป็นมิตรภาพดีๆนะคะร่วมกันนะ เห็นไพ่ไหมคะ เป็นมิตรภาพดีๆร่วมกันนะคะมีการ เคยออกไปเลี้ยงฉลองสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนด้วยกันหรือว่าเป็นคนที่รู้จักกันผ่านกลุ่มเพื่อนหรือว่าเคยมีกลุ่มเพื่อนเดียวกันอะไรเงี้ยมีการได้แบบออกไปปาร์ตี้หรือสังสรรค์อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งมันมีมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะ แต่ว่าพอมาถึงนะจุดหนึ่งอ่ะคุณกับเขาอ่ะเหมือนกับต้องถอยห่างออกไปจากกันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเข้าไปอยู่ในโหมดของตัวเองที่ว่า search หามองหาสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆอ่ะว่าคุณและเขาอ่ะต้องการอะไรกันแน่อะไรเงี้ยในชีวิตเป้าหมายในชีวิตจริงๆอ่ะคือต้องการอะไรอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วมันก็เลยส่งผลเข้ามาณปัจจุบันนี้นะคะว่า ตัวคุณและตัวเขาเนี่ยจากที่แบบว่าห่างหายกันไปอ่ะ มันเกิด sudden change อ่ะก็คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันเกิดขึ้น ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณและตัวเขาเนี่ยอาจจะชอบที่จะเป็นคนที่จะเป็นคนที่รักอิสระหรือเปล่าชอบที่จะต่างคนก็ต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้นึกถึงว่า ตัวเองจะต้องเดินทางตามพรหมลิขิตหรือจะต้องเป็นไปตามที่อย่างที่เขาว่านะคะอย่างเช่น คนที่อายุ30แล้ว ควรจะต้องแบบแต่งงานนะคะมีครอบครัวอะไรเงี้ยมีความสำเร็จมีบ้านมีรถอะไรเงี้ยซึ่งตัวคุณและตัวเขาอะ เหมือนกับได้ผ่านการที่แบบว่า soul searching นะคะก็คือไปค้นหาตัวเองมาแล้วแล้วมันก็ทำให้คุณทั้งคู่อะ เกิดความคิดนี้ว่าการที่ได้อยู่กับตัวเองหรือว่าการที่แบบไม่ต้องมีคู่อะอยู่คนเดียวอะ มันอาจจะเหมาะกับตัวคุณและเขามากกว่าไหมอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ คุณกับเขาอะดูแบบถ้าไม่คุณก็เขาอะนะดูเหมือนกับว่าดูจะโอเคที่จะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะsatisfy มากกว่าในการที่จะแบบว่าอยู่ไปก่อนคนเดียวแบบนี้อะไรเงี้ยเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ได้เปิด เผยตัวเองกับใครไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกโซเชียลหรือว่าสังคมเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไปหยิบยื่นโอกาสให้ใคร ในสังคมที่คุณหรือเขาเนี่ยเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ได้ไพ่มาอีก3ใบเนาะ เป็นไพ่ The Empress นะคะไพ่5เหรียญแล้วก็ไพ่ The Temperance นะคะ คนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะต้อง ดูแลคนอื่นๆนะคะรับบทแม่เนาะเป็นคุณแม่หรือว่าต้องดูแลคุณแม่ก็ได้นะคะซึ่งภาระตรงเนี้ยคุณและเขาอ่ะก็ทราบดีว่ามันอ่ะ เป็นภาระที่จะต้องแบกรับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ซึ่งคุณและเขาก็ได้เนาะพยายามที่จะ balance นะคะ balance ให้มันเกิดความสมดุลในชีวิตอยู่ให้ได้ ต่อให้ชีวิตที่จะไม่ได้เป็นแบบ perfection เหมือนคนอื่นอะคือ imperfection is perfection สำหรับคุณอะ คุณหรือเขาก็ได้เนาะเพราะว่า energy อะมันขึ้นมาแบบเป็นโดยรวมมันไม่ได้เป็น energy ของคุณหรือเขาคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยมองดูว่าเหมือนคุณอาจจะเจอคนที่คล้ายๆกัน แล้วมันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่ต่างก็ไปใช้ชีวิตในรูปแบบของ ความต้องการของตัวเองเป็น based on โดยที่ไม่ได้ทำใช้ชีวิตตามแบบฉบับที่คนอื่นเขาพูดกันว่าหรือว่าคนอื่นมาบอกว่าแบบนี้แบบนี้ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณและเขาอ่ะเหมือนกับว่ามีภาระที่จะต้องดูแลก็เลยไปโฟกัสก่อนนะคะไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะตรงหน้าอะไรเงี้ย ตัวเขานะคะก็อาจจะเป็น single mom ก็ได้เนาะหรือตัวคุณนะคะเป็นคนที่จะต้องดูแลคุณแม่เนาะ ดูแลคุณแม่เพราะว่ามันเป็นภาระที่ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้นะคะ ต่อให้หนทางข้างหน้ามันเหน็บหนาวยังไงเนี่ยนะก็ต้องพยายามผ่านพ้น พยายามประคับประคองกันไปให้ได้นะคะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าความสัมพันธ์หรือว่าการที่จะมีตัวเลือกหรือว่าทางเลือกในเรื่องของความรักหรือความรู้สึกอ่ะมันยังเป็นอะไรที่แบบว่าคุณและเขาอ่ะพยายามที่จะชะลอกันไปก่อนยังไม่ได้นึกถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรนะตอนนี้ หรือแม้กระทั่งกับ ตัวคุณก็ได้เนาะตัวเขาเองก็ยังไม่ได้คิดว่ายังจะต้องลงทุนลงแรงอะไรให้มันเหนื่อยนะคะหรือตัวคุณเองก็คิดว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะแบบว่าไปหมกมุ่นอยู่กับความรักซะทีเดียวอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ายังไม่พร้อมที่จะ เริ่มต้นในเรื่องของความรู้สึกเนาะแต่ว่า ไพ่ Death ขึ้นมาเนาะไพ่ The Death ขึ้นมาปิดท้ายนะคะมองว่าอีกไม่นานนี้แหละเดี๋ยวไอ้อะไรที่มันเป็น ภาระผูกพันพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะเปลี่ยนความคิดของคุณกับเขาด้วยนะคะว่า สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันควรจะจบลงได้แล้วแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับ chapter ใหม่ๆในชีวิตนะคะซึ่งเป็นไพ่ The Death ขึ้นแบบนี้นะคะ ไพ่ไม่ขึ้นความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาเลยเหมือนคุณและเขาต่างคนต่างไปอ่ะต่างใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่ายังมีกันและกันไหมไพ่ถ้วยก็ขึ้นมาเยอะมากนะแต่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเก็บไว้ข้างในไม่ได้แบบแสดงออกมัน เพื่อที่จะแบบว่าไปขอหรือไปง้อเพื่อให้ความรักนั้นกลับคืนมาอะไรเงี้ย แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแล้วแหละอะไรที่มันควรจะจบมันก็จะจบลงไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นสิ่งใหม่ที่จะแบบว่าเกิดขึ้นมาแทน มาดูกันสิว่าแล้ว ไพ่ Oracle นะคะอยากจะบอกอะไรกันบ้างคะ ขอไพ่ Oracle หน่อยค่ะ เยอะ เยอะเกินไป Oracle ไพ่ Oracle อยากบอก Chemistry นะคะ Trust มันยังมีสายใยเชื่อมโยงกันนั่นแหละเพราะว่าคุณและเขาอะหนึ่งนะเข้ากันได้ดีนะคะสองคือมันมีความเชื่อไว้อกไว้ใจเหมือนอย่างที่บอกอะคือ คุณทั้งคู่ต่างก็ไปใช้ชีวิตพอใจที่จะเป็นอยู่มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณและเขาอะมันไม่ได้มี expectation กับอีกฝ่ายหนึ่งมากขนาดนั้นมันก็เลยทำให้คุณและเขาอะพอแยกกันไปมันเหมือนกับว่าเฮ้ย มันคลิกอะคือแบบการได้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีกันและกันมันก็ไม่แย่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีความแบบ ความ ที่แบบเคมีมันเข้ากันได้คนคนนี้คือแบบต่อให้ไม่ได้คุยกันกับเดี๋ยวกลับมาก็จะยังคุยกันได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณและเขาอ่ะเหมือนจะต้องแบบแยกย้ายกันไปก่อนถ้าตอนนี้คุณกับเขาแยกย้ายกันอยู่นะคะคุณและเขาเนี่ยอาจจะต้องแยกย้ายกันไปก่อนเพื่อที่ว่าจะต้องไปทำในสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำนะคะI do what I got to do something like that นะคะก็คือแบบต้องไปทำในสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำอ่ะเพื่อที่จะให้มันเสร็จ จบ แล้วก็เป็น chapter ใหม่ๆเพื่อที่จะแบบว่ามีใจ มีความรู้สึก ที่แบบว่ามัน available ให้กับความรักได้อะไรเงี้ย แล้วการที่คุณและเขาเป็นแบบนี้นะ มันทำให้มีความเชื่ออกเชื่อใจกันนะคะ เพราะการกลับมาของแต่ละฝ่ายอะกลับมาด้วยความที่แบบว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นพันธะผูกพันอีกต่อไปแล้ว แล้วถ้าได้กลับมา มันไม่มีไพ่กลับมาหรอก แต่หมายถึงว่าถ้าคุณและเขายังไปต่อกันอยู่ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะ lead ไปถึงการแต่งงานเนาะ การ commitment นะคะ This situation involve marriage นะคะ หรือว่า <coughs> ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก จะพูดว่า คนใดคนหนึ่งในที่เนี้ยอาจจะแต่งงานไปแล้วอะไรเงี้ย แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า มันไม่ได้ขึ้นว่าเป็นไพ่รักสามเศร้าอะไรอย่างนั้น แต่มองว่าคุณและเขาอ่ะ การที่ได้ไปเติบโตไป soul searching อ่ะ คือไพ่ The Hermit อ่ะ มันขึ้นมาชัดเจนมาก แล้วก็มีไพ่ The Temperance ย้ำตามมาอีกว่า มันพอดีอ่ะ มันเป็นอะไรที่พอดีแล้วไพ่ Chemistry ก็ขึ้นมาอีก ก็คือมันเป็นอะไรที่พอดีอ่ะ เดี๋ยวมันเกิดความพอดีไอ้ตรงเนี้ยที่คุณและเขาหาเจอ มันจะทำให้คุณและเขานะเชื่อใจกันนะคะ ต่อให้ตอนนี้อาจจะมีความขัดแย้งหรือว่าคุยกันยังไม่ลงตัวหรือว่ายังคุยกันไปคนละทางอยู่ แต่เดี๋ยว มันถึงเวลามันก็จะดีขึ้นมา แล้วก็มันถึงเวลามันก็จะนำพาคุณไปในจุดที่เรียกว่า commitment กันได้นะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบเนี้ย มันสวยอะ ไหนขอดูไพ่คำพูดดีกว่านะคะ ข้อความนะคะ ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาจะบอกว่ายังไงคะ ถ้าเขาบอกกับคุณได้เขาจะบอกว่ายังไงคะ ให้ข้อความหน่อยค่ะ I regret lying to you เนาะ I wonder if you are happy without me นะคะ เห็นไหม คือต่างคนต่างก็แยกกันไปนั่นแหละ แล้วก็แบบสงสัยว่าเธอเป็นไง เธอไม่มีฉันแล้วเธอโอเคไหม เธออยู่ได้ไหม อะไรเงี้ย It's time for me to heal now นะคะ มีคนใดคนหนึ่งนะที่จะต้องแบบว่ารักษาเยียวยา หรืออาจจะเป็นการดูแลคนที่บ้าน มีคุณแม่อาจจะเจ็บป่วย หรือว่ามีคนใดคนหนึ่งเจ็บป่วยอยู่นะตอนนี้นะคะ มันอาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องรักษาจริงๆอะคำว่า heal อะ heal อาจจะเป็นการรักษาตัวจริงๆก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนกับทั้งคู่อะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ใช่ไหม แล้วก็เหมือนกับอีกคนนึงก็ไปดูแลคนป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ I replay our conversation over and over นะคะเนี่ย ก็ยังแบบเปิดอ่านข้อความเนาะ ไม่ได้มีการลบข้อความอะไรใดๆไป ก็ยังมีการเปิดข้อความอ่าน แล้วก็เพื่อที่จะแบบ ให้ได้นึกถึงกันและกันอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ อ๋อ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้มีคน โทรเข้ามานะคะ ซึ่งแต่ก็ได้รับข่าวดีนะสำหรับตัวเองนะคะ ก็คือได้งานเพิ่มมา1วันนะคะ ก็ดีใจมากเลย โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้แหละก็คือเนี่ยคือเขาก็รู้สึกเสียใจเนาะที่แบบว่า I regret lying to you เนาะคือเขาอาจจะเคยโกหกคุณหรือว่าคุณ มีคำพูดที่มันไม่ได้แบบว่าพูดคุยกันโดยเปิดเผยจากใจอะไรเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกเสียใจเนาะที่เขายังไม่ได้พูดไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็แบบเหมือนกับว่าไปเปิดดูข้อความเก่าๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่า ทบทวนนะคะทบทวนในสิ่งที่เขาเนี่ยทำผิดพลาดไปหรือพูดผิดพลาดอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีการทบทวนมันมีการสำนึกกันอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอะคือเขาไม่ได้ลืมนะตัวคุณเองก็ไม่ได้ลืมเขานะคะมองว่าอย่างนั้นเนาะ ดูว่ามันมีโอกาสเนาะสำหรับคนทั้งคู่นะคะที่จะแบบว่าได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมี wedding รออยู่ไงถ้าเกิดว่าไม่กลับมาคุยกันแล้วมันจะมีงานแต่งได้ไงถูกไหมคนบางคนอาจจะไม่ได้แต่งหรอกอาจจะแบบว่าเป็นการ commitment กันนะคะเป็นไปอีกใน step หนึ่งนะคะที่สามารถที่จะแบบว่า มีเขาเรียกอะไรนะเป็น moment ที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะการ step up ในความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับชาวลัคนาราศีกุมของคนที่มีคู่มีกรณีมีประเด็นสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในสภาวะแบบไหนก็เดี๋ยวลองไปเปิดดู คลิปคนโสดดูนะคะเดี๋ยวแต่จะทำคลิปคนโสดด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ Happy Birthday ชาวลัคนาราศี มีนาราศีมีนนะคะสำหรับเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะคะก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ